สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์อาวุธสหายเทวดา เจ้าของตำหนักหรืออาสมสหายเทวดา
อาสม
ที่ตั้งอยู่ตรงบิ๊กซีเอ็กต้าบางใหญ่ ตรงหัวมุมบิ๊กซีเอ็กต้าอยู่เลยเซ็นทรัลเวสเกตมาหน่อยหนึ่ง อาจารย์อาวุธเนี่ยเปิดอาสมได้ประมาณไม่กี่เดือน สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ
พยัญ
ผ้ายันอะไรครับอาจารย์
เป็นผ้ายัน
อันนี้วางก่อน อันนี้วางก่อน
ถือไว้
ไม่มีเรื่องอย่าเพิ่งใช้
เป็นผ้ายันนะครับที่
ครับ
เรียกว่า เป็นเบอร์หนึ่งของอาสมสหายเทวดา เคยเห็นไหมผ้ายันแบบนี้เคยเห็น
ไม่มีคนใดคนหนึ่งเท่านั้น
ใช่ไหม
ครับครับ
ส่วนใหญ่จะไม่มีใครเคยได้เห็นนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้เรียกว่าผ้ายันนางกวักสามวัย
ครับ
เป็นนางกวักเด็กเห็นไหมเห็นไหมกล้องชัดไหม มีนางกวัก วัยเด็ก มีนางกวักวัยหนุ่มสาววัยสาว
ครับ
แล้วก็มีนางกวักวัยชรา
ครับ
นะครับทำไมถึงต้องมีนางกวักสามวัยไว้ที่บ้านที่ร้านค้าของเรา
ครับ
อย่าลืมนะครับประเด็นสำคัญของมนุษย์นะ เด็กก็ต้องเรียกเด็ก
ครับ
คนโตก็ต้องไปพูดคุยกับคนโต
ครับ
คนแก่ก็พูดคุยกับคนแก่
ครับ
นี่คือหลักจิตวิทยาที่สำคัญที่สุดคุณลองเอารูปนี้ ไปให้เด็กดู และถามว่าหนูชอบใคร ท่านไตรเทพคิดว่า
ถูกต้อง ผมชอบคนนี้
ถ้าถามไตรเทพไตรเทพก็ชอบคนนี้เพราะไตรเทพเป็นหนุ่ม ใช่ไหมแต่ถ้าถามคนอื่นเขาอาจจะชอบยายก็ได้
ครับ
ใช่ไหมครับนี่คือ จิตวิทยาในการสร้างของเสกของผมทำตรงนี้ขึ้นมา คิดเรื่องนี้เนี่ยนานนับ 10-20 ปี
ครับ
แล้วก็ผมวาดไม่เป็นนะผมก็ไปให้คนที่เขาวาด
ครับ
เป็นนะ
นะครับ
วาดอย่างนี้วาดอย่างนี้ให้ผมหน่อยเขาก็วาดได้อย่างนี้เราก็ถูกใจ
ครับ
แล้วก็ พิมพ์เป็นผ้ายันขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ไปให้พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง
ช่วย
5 รูป นะยันนี้ของ หลวงพ่อมา
หลวงพ่อมา
หลวงพ่อมาวัดตึกนนทบุรี ยันนี้ของหลวงพ่อแป๊ะ เห็นไหม
หลวงพ่อแป๊ะวัด
หลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์
สว่างอารมณ์
นี่
ครับ
ยันนี้หลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์
ครับ
วัดปฐมบุตรกรุงเทพ
ครับ
ยันนี้หลวงพ่อสุวรรณวัดยางอ่างทอง
ครับ
ยันนี้หลวงพ่อวัชระ ที่สาวน้ำตาเทียนวัดธรรมแฝด
ครับ ครับ
นะครับแล้วหลวงพ่อแป๊ะก็ลงตัวรอตัววอตัวยอไว้ให้รวย
ครับ
แล้วก็ปลุกเสกอย่างดีนะครับแล้วก็อาจารย์เองก็ลงณชาลีติแบบนี้ไม่ลงณชาลีติแบบนี้ลงแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็จะไม่เหมือนใคร
ครับ
แล้วก็จะมีการประทับตาลง สัญลักษณ์ไว้ว่าให้เป็นของแท้จากที่นี่เพราะว่าถ้าไม่ลงไว้เป็นของแท้เนี่ยเขาก็ไปพิมพ์ที่ไหนก็ได้
ครับ ครับ
นะครับ
อาจารย์ทำไมนี่เป็นคาถาพื้นบ้านๆเป็นตัวไทย
เป็นคาถาบ้านๆนะ
คาถาขายของเนี่ยคาถาในนี้เป็นคาถาบ้านๆหมด
ใช่ คาถาเนี่ยเรื่องของคาถานะครับ ท่านไตรเทพแล้วก็คุณผู้ชมนะครับ คาถาหนึ่งคาถา ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือผู้ที่เขียนผู้ที่รจนาเจ้าของคาถา
ครับ
คาถาชินบัญชรถ้าสมเด็จโตสวดเนี่ยสุดยอด
ครับ
นะฮะคาถาหลวงปู่สุขคาถาหลวงพ่อปานคาถาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาสวดเนี่ยสุดยอด
ครับ
ถ้าเราสวดเราต้องนึกถึงเขาเท่านั้นถึงจะสุดยอด ถึงจะบังเกิดผล ถ้าเราสวดโดยที่ไม่รู้ว่าคาถานี้ของใคร ได้นิดเดียว
ครับ
เราต้องรู้ว่าคาถาเนี้ยผู้รจนาเป็นใคร บางคนก็ ไปสวดเปยเปยเปยไปแล้วมาบอกว่าไม่เห็นจะเป็นอะไร ก็เพราะเราไม่เข้าใจตรงนี้
ครับ
นะครับคาถานี้อาจารย์อาวุธเป็นผู้รจนาเขียนเอง
ครับ ครับ
การใช้คาถา ผู้รจนา ที่เรียนภาษาบาลีผู้รจนาที่เป็นพระในสมัยพุทธกาลเขาจะใช้ภาษาบาลีเขาก็รจนาเป็นภาษาบาลี
ครับ
ซึ่งคนในสมัยนั้นมีความรู้เรื่องภาษาบาลีเยอะ
ครับ
สวดอะไรขึ้นมาเนี่ยรู้ความหมาย คนสมัยนี้รู้ไหม ความหมายภาษาบาลีคุณไม่รู้
ครับ
ก็เลยต้องรจนาเป็นภาษาไทย
ครับ
แต่การจะว่าคาถาก็ต้องขึ้นด้วยโอม
ครับ
อะไรอย่างนี้
ครับ
นะนับถือผู้สูงสุดมาก่อนนะครับ โอมแม่นางน้อย จงคอยช่วยกวัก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 ทั้งกลางวันกวักทั้งกลางคืนกวักทั้งตอนตื่นและตอนหลับ กวักมากวักมากวักมาสาธุ สวดอย่างนี้ทุกวันค้าขายดีเงินทองไหลมาเทมาลูกค้าไหลมาเทมา
ต้องปากดีด้วย
ปากดีการเป็นแม่ค้าต้องยิ้มนะฮะต้องพูดดีๆเชิญชวนลูกค้าดีๆอันดับแรกคือยิ้ม
ครับ
เวลาเราไปซื้อของเนี่ยถ้าเห็นเขาหน้าบูดเราก็อยากจะซื้อเท่าที่จำเป็น
ครับ
อยากซื้อยาสีฟันกูก็ไปซื้อแค่ยาสีฟันอันเดียวพอไปแล้วแต่ถ้าแม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสชวนพูดชวนคุยเป็นยังไงบ้านช่องห้องหอเป็นยังไง
ครับ
อาจจะซื้อ ขนมเพิ่มอีกอันหนึ่ง10 บาท
ครับ
มันจะขายได้นะครับอันนั้นคือ ความเป็นเรื่องจริง
ครับ
แต่สิ่งเหล่านี้ไปช่วยส่งเสริม
ครับ
ไปช่วยส่งเสริมด้วยจิตวิญญาณของผู้เสก
ครับ
ด้วยจิตวิญญาณของผู้สร้าง
ครับ
นะครับจิตวิญญาณของเด็กจิตวิญญาณของผู้หญิงจิตวิญญาณของยาย
ครับ
นะเมื่อคนเรา ได้เห็นสิ่งใด ชอบอะไรนั่นคือสายตา นะอย่างที่อาจารย์ได้พูดไว้ในคราวที่แล้ว ว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ครับ
คุณจะเป็นนักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่ คุณก็ต้องรู้จักที่จะให้คนอื่น เรียนรู้เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อตาเห็นของสวยเมื่อจมูกได้ดมของหอมเมื่อลิ้นได้ชิมของอร่อยเป็นต้นนะครับ เด็กเห็น สาวๆเห็นคนหนุ่มเห็น
ครับ
คนแก่เห็น <coughs> เอาไอ้มั่ง ก็จะ เข้ามาที่ร้านของเรานะครับเป็นผ้ายันแม่นางกวัก
อาจารย์จุดตำแหน่งที่ติด
ให้คนเห็น
คือ พวกนี้เนี่ยติดไว้ในจุดที่ให้คนเห็น
ให้คนเห็น
ไม่ว่าจะเป็นนางกวักที่เป็นตนที่เป็นรูปลักษณ์เนี่ยก็
ให้คนเห็น
ให้คนเห็น
อย่าไปซ่อน
ครับ
นะถ้า ร้านค้าที่มีประตูก็ติดประตูเลย
ครับ
ใส่กรอบก็หน่อยก็ได้นะครับ
ครับอันนี้ใส่กรอบก็ได้
ใส่กรอบ แล้วก็จะดูดีขึ้น
ครับ
อันนี้เป็นต้นฉบับ
ครับ
ต้นแบบ นะ
อันนี้ต้นฉบับที่อาจารย์ก่อนที่
ส่วนใหญ่ใช่
เดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก
ส่วนใหญ่ที่เขาเช่าไปเนี่ยเขาก็ไปใส่กรอบเนี่ย
ครับ ครับ
จะไม่ค่อยติดเปลือยๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
เพราะใส่กรอบแล้วจะสวย ใส่กรอบแล้วสวยครับ แล้วก็เป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้ที่พบเห็นนะครับ
ครับ
เป็นผ้ายันต์แม่นางน้อยนะฮะอันนี้ อาจารย์ทำไว้ทั้งหมด3ขนาด3ขนาดก็คือว่า ขนาดนี้ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่เอาไว้ติดสำหรับร้านค้าใหญ่ๆแล้วก็มีขนาดเท่ากับ
ครับ
ติดเคสโทรศัพท์มือถือ
ครับ
กลางๆนะครับประมาณนี้ก็ติดไว้ต้องใช้กาวติด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อีกแบบนึงเป็นขนาดเล็กสุดเป็นสติกเกอร์ สำหรับธุรกิจเล็กๆเดี๋ยวนี้ นักธุรกิจมีเยอะนักธุรกิจออนไลน์นักธุรกิจผ่าน Facebook ผ่านเว็บไซต์นะครับติดที่โทรศัพท์มือถือ
ครับ
นะก็จะช่วยเรียกลูกค้าได้ดีทีเดียวนะครับ
อันนี้เป็นความเชื่อ
ท่านนี้ หนึ่งก็คือว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ มีจิตวิญญาณของผู้สร้าง
ครับ
มีจิตวิญญาณของผู้เสก
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่กระทบ ต่อตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างที่อาจารย์บอก
ครับ
เมื่อสิ่งใดกระทบนะครับคนได้เห็นของสวยของงาม เขาก็จะเกิด ปฏิกิริยา
ครับ
อะไรสักอย่างหนึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างสักนิดหนึ่ง บางคน ไม่เข้าใจ เอ๊ะเขียนคาถาว่าคาถา ตัวหนังสือ หนึ่งคำ ตัวหนังสือหนึ่งประโยคคุณไตรเทพว่ามีปฏิกิริยาอะไรไหม
เยอะ เยอะมาก
ใช่ไหมฮะที่จริงมันเป็นแค่หมึกเขียนลงไปในกระดาษถ้าเขียนแล้ววางไว้เฉยๆเกิดอะไรไหม
ไม่
ไม่มีจริงไหมครับ คุณเขียนว่า ผมรักคุณแล้วก็วางไว้ตรงนี้ เกิดอะไรไหมครับ
ไม่เกิด
ไม่เกิดครับผมเขียนยันเสร็จ ลงอักขระณชาลีตีเรียกเงินเรียกทองเสกโน่นเสร็จแล้วผมวางไว้ตรงนี้
ไม่เกิดอะไร
ไม่มีอะไรครับ
อ่า
คุณบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ ไม่ คำว่าศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งที่เกิดผลจริง
ครับ
เพราะนั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับ
แต่ คุณเอากระดาษที่คุณเขียนว่าผมรักคุณไปยื่นให้ผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเปิดออกมาอ่าน เกิดนะ
ครับ
ไม่โดนตบก็
กอดเลย
กอดเลย เป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือพลัง เรื่องของไสยศาสตร์เขาอาศัยพลังกันครับ
ครับ
พลังลึกลับคุณรู้จักใช้พลังหรือไม่
ครับ
คุณรู้จักใช้พลังหรือไม่
ครับ
เรื่องของวิทยาศาสตร์ถ้าคุณเอาน้ำมาแก้วหนึ่งเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะเอาน้ำแก้วนี้ไป เทใส่ ก้อนหินหรืออะไรให้มันกระเด็นได้
ครับ
แต่ถ้าน้ำถังหนึ่ง เริ่มมีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าน้ำมาแบบสึนามินะครับ
ครับ
ไปได้หมดทั้งตึก นี่คือพลัง เราก็เหมือนกัน เราเรียนรู้เรื่องคาถาอาคมเรียนรู้เรื่องการปลุกเสกเราเอาพลังเนี่ยใส่เข้าไป
ครับ
เราเขียนอะไรใส่เข้าไป
ครับ
เราเสกอะไรใส่เข้าไป เราพูดอะไรใส่เข้าไปแล้วพลังเหล่านั้นเมื่อผู้ใช้เอาไปใช้มันถึงจะเกิดผล นะครับอย่างที่ยกตัวอย่างเขียนคำว่าฉันรักคุณเนี่ยและปิดไว้ไม่มีประโยชน์
ครับ
ผ้ายันก็เหมือนกัน ผมจะพูดยังไงว่าดียังไงใครเสกครูบาอาจารย์10 รูป100 รูป1,000 รูป10,000 รูปเสกกันไป แต่คุณไม่เอาไปติดที่หน้าร้าน คุณเช่าไปเสร็จแล้วไปติดไว้ไปพับเก็บไว้เพราะว่ามันศักดิ์สิทธิ์เขาคิดว่ามันศักดิ์สิทธิ์
ก็เท่านั้น ครับ
เก็บเก็บเก็บ ใส่กระเป๋าสตางค์
ครับ
ไม่มีอะไรครับ ผมจะบอกให้ ทำไมถึงไม่มีอะไรเพราะมันไม่กระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ครับ
ของมนุษย์
ครับ
ของผู้คน
ครับ
มันถึงไม่มีประโยชน์เพราะนั้นของที่ได้จากผมไปเนี่ยผมทำแล้ว เพื่อ เอาไปใช้
ครับ
ให้มันเกิดปฏิกิริยา
ครับ
กระทบแล้วคุณจะได้ผลนะครับนี่คือเรื่องของพยาน
นี่ แค่นี้ครับสวัสดีครับ